ครับอยากกลับเรียนอีกส่วนหนึ่งครับถึงแม้จะเป็นวิกฤตนะครับแต่เราก็มีกิจกรรมดีๆจาก เขตพื้นที่การศึกษานะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อร่วมต้านภัย COVID-19 วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่จะมานำเสนอโดยกิจกรรมแรกนะครับเป็นเรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอำนาจวิชยานุวัฒน์นะครับได้มีการจัดตู้ปันสุขนะครับเพื่อติดตั้งไปตามจุดต่างๆภายในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ขาดแคลนสามารถมาหยิบไปใช้นะครับรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาสามารถนำของต่างๆมาวางในตู้เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่ผู้ที่ยังขาดแคลนก็ต้องขอความร่วมมือครับเมื่อมีผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับแต่ผู้รับก็ขอให้รับในการที่แบ่งปันความสุขอย่างทั่วถึงนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับได้ดูแลกันยามวิกฤตนะครับพวกเราเองจะต้องแบ่งปันกันไม่ใช่ว่า คนหนึ่งคนใดมารับเอาไปหมดนะครับแล้วก็ให้คนอื่นลำบากก็คงไม่ใช่ อีกหนึ่งเขตพื้นที่การศึกษาครับเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งโดยนายพิโรมจีนธาดานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งได้ร่วมกับบุคลากรในสังกัดนะครับได้จัดทำหน้ากากนะครับผ้าจำนวน 2,500 ชิ้นนะครับและระดมทุนจัดทำถุงยังชีพนะครับจำนวน 800 ถุงเพื่อมอบให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนนะครับให้แก่นักเรียนในทั้งในสังกัดสพฐและนอกสังกัดสพฐครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมครับเป็นกิจกรรมดีๆที่พวกเราได้สร้างสรรค์ให้กับสังคมนะครับ